ในช่วงต้นของรัตนโกสินทร์ในสมัยรัชกาลที่สามพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มีโอกาสนำการแพทย์ศาสตร์ตะวันตกเข้ามาคุณหมอชาลกุสลาฟจากเยอรมันคุณหมอจาคอบทอมลินจากประเทศอังกฤษคุณหมอดาวิด อาร์ บี เอล จากประเทศอเมริกาและคุณแดนบีชบัตเลที่มาจากประเทศอเมริกาเช่นกันศาสตร์การแพทย์ทางตะวันตกได้เข้ามาสู่เมืองสยามหรือแผ่นดินไทยผ่านทางมิชชันนารีหรือผู้ประกาศศาสนาคริสต์นั่นเองคำว่ามิชชันนารีนะครับความหมายที่แท้จริงคือเป็นผู้ประกาศศาสนาที่เป็นหมอรักษาในวิดีโอนี้ผมอยากจะเน้นถึงมิชชันนารีหรือหมอผู้ทำสาธารณประโยชน์ให้กับประเทศไทยมากมายหมอท่านนี้ชื่อว่าหมอบัตเลซึ่งหลังจาก อี พี นี้ท่านกดเข้าไปในลิงก์ที่ผมแนบไว้เป็นลิงก์สารคดีชีวประวัติเกี่ยวกับมิชชันนารีที่ชื่อว่าหมอบัตเลคนนี้แต่ผมจะพูดคร่าวๆให้ท่านฟังนะครับหมอบัตเลเกิดในวันที่สิบแปดกรกฎาคมนะครับพศสองสามสี่เจ็ดที่เมืองมาเซลัสในรัฐนิวยอร์กในช่วงวัยรุ่นของท่านนะครับท่านได้เจ็บป่วยหูของท่านนั้นมีอาการหนวกไม่ได้ยินท่านจึงคุกเข่าขอกับองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าหากพระเจ้านั้นรักษาหูของท่านให้หายท่านนั้นจะถวายชีวิตเพื่อรับใช้พระเจ้าและหลังจากนั้นนะครับหูของท่านก็เปิดออกและกลับมาได้ยินอย่างอัศจรรย์และในช่วงศตวรรษที่สิบเก้านะครับท่านได้ไปในงานฟื้นฟูทางด้านศาสนาคริสต์และท่านได้มีการทรงเรียกจากพระเจ้าให้เดินทางมาที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อมาประกาศศาสนาด้วยอาชีพของท่านท่านเป็นทั้งหมอเรียนศาสตร์การแพทย์จบมาจากมหาลัยชื่อดังซึ่งมหาลัยนั้นปัจจุบันนี้ก็คือมหาลัยโคลัมเบียนั่นเองแล้วท่านก็ได้เดินทางมาที่ประเทศไทยเมื่อหมอดันเลมาถึงแดนสยามท่านได้เริ่มภารกิจของท่าน อยู่ที่วัดเกาะหรือในย่านสำเพ็งและหมอบรัดเลย์ก็ได้เริ่มต้นทำคลินิกป้องกันและรักษาโรคที่แรกของประเทศไทยเรียกในยุคนั้นว่าโอสถศาลาเป็นที่ที่คนเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับจะมาหาท่านวันหนึ่งเป็นร้อยๆคนโอสถศาลาที่แรกได้เกิดขึ้นในวันที่ห้าสิงหาคมในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า และการรักษานั้นก็เลื่องชื่อไปทั่วแคว้นแดนสยามมีอยู่วันหนึ่งพระภิกษุท่านหนึ่งที่ได้อยู่ที่วัดประยุสารวงศาวาสจุดประทัดแล้วก็ประทัดระเบิดจนมีบาดแผลที่ใบหน้าและมีบาดแผลที่แขนแขนของพระภิกษุท่านนั้นแหว่งและเกือบขาดและหมอบัลเลก็ได้ทำการรักษาโดยการผ่าตัดครั้งแรกในประเทศไทยหมอบัลเลผ่าตัดเอาแขนข้างนั้นออกและพระท่านนั้นก็สามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้
สถานที่แห่งนี้ครับก็เคยเกิดเหตุการณ์สำคัญสำคัญทางประวัติศาสตร์เกิดขึ้น ที่นี่มีการผ่าตัดแขนเกิดขึ้นครั้งแรกในเมืองไทยครับ
นั้นได้เลื่องลือจนคนมากมายให้ชื่อกับคุณหมอบัตเลหรือมิชชันนารีว่าเป็นหมอเทวดากระชอนไปถึงชนชั้นสูงหมอบัตเลจึงได้มีโอกาสนะครับนำทีมเข้าไปสอนเรื่องศาสตร์การแพทย์ในวังหลวงหมอหลวงของพระมหากษัตริย์ของบ้านเราก็ได้มาเรียนรู้ได้มานั่งดูและมาสอบถามถึงวิธีการรักษาที่หมอบัตเลนั้นได้รักษาคนป่วยมากมาย
เนี่ยพวกหมอศาสนาเข้าไปให้การรักษาพยาบาลในวังที่จะส่ง พระญาตินะฮะอย่างเช่นกรมหลวงวงศาธิราชก็เข้าไป เรียนการแพทย์สมัยใหม่กับพวกมิชชันนารี
หมอบรัดเลย์นั้นได้เริ่มและคิดค้นวิธีการปลูกฝีเพื่อจัดการกับโรคฝีดาษที่คนไทยนั้นหวาดกลัวกันในอดีตในยุคนั้นหมอตำแยคลอดบุตรออกมาจะตายทั้งกลมเยอะมากเพราะการผ่าตัดหรือการสาธารณูปโภคและความอนามัยในยุคนั้นหมอบรัดเลย์นั้นได้นำศาสตร์เข้ามาเพื่อพัฒนาการผดุงครรภ์ลดอัตราการเสียบุตรและการตายทั้งกลมนำศาสตร์การรักษาตาที่เป็นต้อนำทันตศาสตร์หรือการดูแลฟันและกระดูกเข้ามาในเมืองสยามครั้งแรกของประเทศเรื่องดาราศาสตร์เคมีชีวะและเทคโนโลยีต่างๆที่เหล่ามิชชันนารีผู้เข้ามาประกาศศาสนาได้นำเข้ามาซึ่งนำมาสู่การพัฒนาสู่การก้าวกระโดดเราได้เห็นโรงพยาบาลที่แรกคลินิกที่แรกและโรงเรียนสอนแพทย์มากมายกระจายอยู่ทุกภูมิภาคของประเทศไทยนอกจากหมอบัลเล่นั้นมีนามว่าหมอเทวดาหมอบัลเล่นั้นยังเป็นบิดาแห่งการพิมพ์ของเมืองสยามหนังสือพิมพ์ที่ถูกตีพิมพ์ครั้งแรกชื่อว่า Bangkok Recorder และการตีพิมพ์ครั้งแรกนั้นถูกบุกเบิกขึ้นในปีพศสองสามเจ็ดแปดครั้งแรกในดินแดนสยามผ่านมิชชันนารีคริสเตียน
คือหนังสือพิมพ์จดหมายเหตุที่มีชื่อว่า Bangkok Recorder หนังสือพิมพ์ฉบับแรกของประเทศไทย
มิชชันนารีต่างๆที่เข้ามารักษาโรคนั้นไม่ว่าจะเป็นดานิเอลแมคกิวเวลีคุณหมอเฮาส์และมิชชันนารีต่างๆมากมายที่ผมไม่ได้เอ่ยนามพวกเขามาที่ประเทศเราเพื่อแสดงความรักแก่ท่านเพราะเหตุผลเดียวนะครับไม่ใช่เพื่อสร้างโรงเรียนไม่ใช่เพื่อสร้างโรงพยาบาลแต่อยากให้ท่านนั้นได้รับความรอดฝ่ายที่วิญญาณจริงๆพระเยซูคริสต์บอกว่าจงออกไปประกาศข่าวประเสริฐจนสุดปลายแผ่นดินโลกให้กับคนบาปที่เขายังอยู่ภายใต้การเวียนว่ายตายเกิดอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมได้กลับมารับการยกโทษและได้มีส่วนในแผ่นดินสวรรค์หลังจากโลกแห่งความตายทุกครั้งที่เขารักษาโรคเขาไม่ได้แค่เพียงพูดถึงการหายโรคในฝ่ายกายภาพเท่านั้นแต่เขายังมีการอธิษฐานเผื่อและยังมีการประกาศเรื่องราวพระเยซูคริสต์จริงอยู่ครับที่เราเกิดเป็นคนไทยแต่หลายๆครั้งเราไม่ได้เลือกสิ่งใดเพราะความเป็นไทยเท่านั้นแต่เราเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพราะสิ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ชีวิตของเราหากคุณบอกว่าคุณเป็นคนไทยคุณต้องอนุรักษ์ความเป็นไทยเท่านั้นป่านนี้คุณคงไม่ใช้โทรศัพท์ iPhone ที่มาจากอเมริกาใช่ไหมครับหรือคุณคงไม่สามารถที่จะซื้อรถ Toyota Honda ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมครับศาสนาคริสต์ก็ไม่ได้เกิดที่ประเทศอเมริกาหรือเกิดที่ยุโรปฝั่งตะวันตกแต่เกิดขึ้นจากเมืองปาเลสไตน์ศาสนาพุทธจริงๆไม่ได้เกิดในประเทศไทยแต่เกิดที่อินเดียทั้งสองศาสนานี้ก็เป็นศาสนานำเข้าทั้งนั้นครับแต่เราสามารถเลือกที่จะรับและพิจารณาที่พึ่งฝ่ายจิตวิญญาณของเราได้เช่นกันเพื่อจะหนุนใจท่านนั้นวางทิฏฐิความจำกัดในการเลือกของท่านไว้ข้างๆก่อนและให้ท่านฟังด้วยใจเปิดถ่อมใจและลองฟังดูว่าหากบาปเวรกรรมมีจริงหากหลังจากโลกนี้ไปมันไม่ได้จบแค่โลกนี้แต่มันมีนรกและมันมีสวรรค์ ท่านอยากไปที่ไหน ท่านเป็นคนไทยท่านก็เลือกได้เพราะพระเยซูคริสต์ไม่ได้มาตายให้กับฝรั่งหรือตายให้กับคนคริสต์เท่านั้นพระองค์มาตายให้กับคนไทยคนลาวและคนทั่วโลกเช่นกันพระองค์ไม่ได้เป็นผู้นำศาสนาของฝั่งตะวันตกเท่านั้นแต่พระองค์เป็นองค์พระผู้ช่วยให้รอด ของคนบาปทั้งโลกและท่านก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกได้เช่นกันหากนรกสวรรค์มีจริงๆท่านอยากไปนรกหรืออยากไปสวรรค์ครับและหากท่านอยากไปสวรรค์ แต่ท่านก็เคยทำบาปผมอยากหนุนใจท่านพระเยซูคริสต์ได้ลงมายืนการด้วยชีวิตของพระองค์เองบนไม้กางเขนด้วยความมั่นใจพระองค์ได้พูดว่าพระองค์ทรงเป็นทางนั้นเป็นความจริงเป็นชีวิตไม่มีคนบาปคนไหนจะไปถึงพระบิดาไปถึงสวรรค์ได้ยกเว้นผ่านมาทางพระองค์พระองค์เป็นทางนั้นที่สามารถนำคนบาปนำคนไทยทั้งประเทศกลับคืนสู่พระเจ้าหลุดพ้นออกจากเคราะห์กรรมบาปเวรกรรมต่างๆได้จริงๆการรับพระองค์เข้าไปในชีวิตเพื่อช่วยท่านรอดจากไฟนรกดีไหมครับ ผมอยากหนุนใจคนไทยทั้งประเทศที่ฟังอยู่นะครับพระเยซูคริสต์รักท่านตัดสินใจให้พระเยซูนั้นชำระโทษความผิดบาปของท่านและประทานสิทธิ์ของการเป็นบุตรนำการคืนดีระหว่างท่านกับพระเจ้าพระบิดาผู้รักท่านมากกว่าสิ่งใดพระเจ้าสัญญาว่าการที่ท่านกลับใจมาเป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้าจะเยียวยาหัวใจของท่านนำชีวิตที่มากกว่าคำว่าครบบริบูรณ์ลงมาสู่ชีวิตของท่านขอพระเจ้าอวยพรท่านครับพระเจ้ารักท่านและพระเจ้ารักประเทศไทยเหลือเกิน